สวัสดีครับ อยู่กับรายการวิถีนักประดิษฐ์นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะมาถึงอีกแล้วนะครับสำหรับเทศกาลลอยกระทงนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากงานลอยกระทงจบแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นเป็นประจำก็คือ ภาพของกระทงนะครับที่ลอยเกลื่อนอยู่ตามแม่น้ำลำคลองนะครับ ซึ่งกระทงได้ใช้ครับต่อให้เป็นวัสดุจากธรรมชาติยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้ย่อยสลายเร็วขนาดนั้นนะครับ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาทำกระทงที่แบบ ย่อยสลายเร็วมากๆครับ ลงน้ำปุ๊บคือ ย่อยสลายเป็นประโยชน์ต่อน้ำและสิ่งมีชีวิตในน้ำแน่นอนนะครับ ซึ่งกระทงที่ผมจะทำในวันนี้ครับเป็นกระทงอาหารปลานั่นเองครับ แต่ไม่ใช่อาหารปลาที่เราเคยเห็นทั่วไปตามตลาดที่เป็นแบบข้าวเกรียบหลากสีหรือไม่ก็เป็นขนมปังเป็นกลวยไอติมอะไรพวกนี้ครับ ไม่ใช่ครับ อาหารปลาคืออาหารปลาจริงๆครับ แบบนี้ครับ นี่ครับคืออาหารปลาจริงๆครับ ที่ผมจะใช้ทำกระทงนะครับ โดยกระทงที่ผมจะทำก็จะเป็นกระทงน้ำแข็งอาหารปลานั่นเองนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับ โอเคครับสำหรับวิธีการทำก็ ง่ายๆเลยครับ ง่ายมาก ครับ อย่างแรกใช้นี่เลยครับ ถ้วยโฟมครับ หลังจากนั้นก็นะครับ เราก็เทอาหารปลาลงไปเลย โอเคครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราเติมน้ำเข้าไปครับ ใช้มือกดๆนิดนึงให้มันจมนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับให้หาถุงพลาสติกมานะครับ มาห่อนี้ไว้ครับ เนื่องจากว่า อาหารปลานะครับ กลิ่นแรงมากๆครับแล้วเราจะเข้าช่องเฟซนะครับ เข้าตู้เย็น ต้องห่อกันครับ ไม่งั้นตู้เย็นคุณจะมีแต่กลิ่นแน่นอนครับ โอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าช่องฟรีซไว้นะครับ ทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงครับ ให้มันแข็งตัวก่อนนะครับ ไป อ่ะตอนนี้เราก็แช่จน มันแข็งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับกระทงอาหารปลาครับนี่ เดี๋ยวเราก็ไปลองลอยดูกันเลยครับว่ามันจะลอยได้ไหมครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองเอานี้ลองไปลอยดูนะครับ โอ้โหลอยได้จริงๆครับ เห็นไหมครับพอเราลอยไปสักพักครับนี่ครับ พอมันเริ่มละลายนะครับมันโดนน้ำแล้วมันเริ่มละลายอาหารปลาก็จะกระจายออกนี้ครับ ปลาที่อยู่ในน้ำครับก็จะได้ประโยชน์นะครับได้มากินอาหารพวกนี้นะครับนี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกระทงอาหารปลาที่ทำในวันนี้ครับเป็นกระทงที่ไม่สร้างขยะเพิ่มให้กับแม่น้ำแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพวกปลาและสิ่งชีวิตในน้ำด้วยนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้ารายการวิถีนักประดิษฐ์จะมาประดิษฐ์อะไรอีกนั้น กดติดตามช่องไว้รอเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ